มาทางหน้านะครับอาจารย์ครับมาทางหน้าเนี่ย
กายานังนันดิวัฒโนเอวังทวะวิชโยโหหิชยันสุจยมังคะเรอปราชิตปานังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเส สัพพพุทธานังอาคาป โต ปโมทติสุนังคาตา
สะ พระพุทธเจ้าแล้วละญาติโยมต่อเลยเด้อญาติโยมต่อเลยต่อคิวเลยหลังจากพระสงฆ์แล้วนะ
สุขโนสุโม โตจะสุเยขังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิตัตตวานรบันตาเทปทากิเนจยันโตโพธิยาโม สากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเก วิเสปัทวิโปคะเรอภิเสเก สัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวันนรพันตาเทปทากิเน จยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยานสุชยมังคะเรอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตาเทปทากิเน ชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาป ตุปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังรัมมจาริสุปทากินังกายกรรมวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาส ยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัฏพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตจะสุเย
อ่าตีข้อแล้วก็ปั้นตีแน่สองบาทสามบาทแน่ โอ้โหตีเร็วเหรอ อ่ะให้อาจารย์พระครูเพิ่นปลูก อ่าพูดได้ว่าถ้าปวดแข้งปวดขา บ่ต้องนอนก็ได้หรอกเนาะ อ่า เอาหลวงตาประเดิมใส่ก่อนห้าร้อยบาท เดี๋ยวแวบๆเห็นร้อยหนึ่งห้าร้อยหลวงตา อ่าทำบุญตั้งนมัสการตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยผู้ใดมีโชคมีลาภ อ่าได้รับโชคลาภกันมา แต่ ภายในวันรอบนี้อ่าพระอาจารย์ห้ารูป แต่ว่าเพิ่นรายงานมายี่สิบแปดรูปพาพระกำนันเพิ่นบอกว่ายี่สิบแปดรูปเมื่อเช้าเนี่ยอาตมาก็บ่ได้นับ อ่าตั้งจิตตั้งใจเด้อพระพุทธเจ้าก็ขอนิมนต์นะครับเด้อ นิมนต์หลังจากนั้นก็ร่วมกับพระทหารเพลก็ค่อยมาผู้ใดเพิ่นมีธุระอะไร อ่าทหารเพลก็ได้ความยินดีกับโอกาสไม่
แต่ว่าห้าม ไม่เหยียบเท่านั้นเราก็สิมื่น
แต่ก็กราบว่า
ถ้าในเหยียบนี่มื่นเนี่ย
ขอถ่ายรูปนะคะอย่าฟังเนี่ย จะฟังยัง
เดี๋ยวมึง ถ่ายรูปอ่ะ มีออก มีแหงตัวละยาย แบบนี้ญาติญาติพี่น้องที่บ้านนาคาก็ได้มาบ้านนาคา แม่น ยายนี่ก็ กลัวมันบ่มีธุระไปนะ เออกลัวบ่ลืมดอก เฮ้ยยานจบพวกเงาอีกด้วย
เออ มันจะได้การ คอย คิดไป โอ้ยอย่างยางน้ำข้างหน้าได้นอนลืมคุณพ่อ ก็ขอขอบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนทั้งพี่น้องชาวตำบลนาคาหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกของเขาค่ะหกคนเนี่ยญาติพี่น้องมาจากบ้านเรือบ้านอะไร อ่าเดี๋ยวเพิ่นก็มาจากโคราชโคราชก็มาด้วยเพิ่นก็มาร่วมบุญน้ำกันในบรรยากาศทุกผู้ทุกคนที่บ่ได้รายนามก็ขอ ถ้าก็ขอขอบคุณขอบ